สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรคะ เรากำลังจะเดินขึ้นเขาตะเกียบกันนะคะ นี่ไป เราไปขึ้นเขาตะเกียบกันค่ะ เรามาดูข้างหน้ากันนะ ว่าทางขึ้นเขาเป็นไง
ดูลิงก็ลิง
นี่น้องลิง น้องลิง โอ้น้องลิงกัดกัน น้องลิงกัดกัน น้องหมา น้องหมามาเป็นเพื่อนนะคะ อันนี้สนิทกันแล้วนะ สวัสดีจ้า <laughs> ขอขึ้นหน่อยนะ มาเร็วที่รัก นี่ภาพชายหาด เรามาขึ้นเขากัน อึ๊บ อึ๊บ โอ้ สวยมากเลย เขาตะเกียบนี้ห่างจากที่พักเราประมาณ 4 กิโลเกือบ 5 กิโลนะคะ ไม่ไกลมากก็เลยตื่นเช้ามาได้ เราขึ้นมาไหว้พระกัน นี่ค่ะ ขอไหว้พระกันนะ
โทษนะครับ สารได้ไหมครับ อ๋ออะไร น่าจะได้มั้ง
วางแล้วตัวเองจะปากมันเป็นก็ถือไปด้วยสิ อ่ะตัวเองจะทำบุญ ดู
ใช่เหรอ ไอ้น้องหมา
ถ่ายไม้ นี่ค่ะ ทำบุญกัน
<coughs> เอาดอกดาวเรือง
มีหนอนด้วยเอาไหมอ่ะ มีหนอนไหม
ฮะ อ๋อมีชิเมะด้วย
ดอกไม้ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะ ดอกไม้เหี่ยว เหี่ยวมาก เฮ้ยดูดิ น่ากลัวมาก น่ากลัวบทสวยนะคะจากนี้ เรามาไหว้พระกันค่ะ นี่คือของตัวเองก่อน เดี๋ยวขอไหว้พระ แตงที่นี่โพที่แตงมาหาป๊า
เออ
ที่เห็นในวิดีโอนะ
อืม
อ้าวเหรอ
อืมราคาตะเกียบ
เนี่ย
หายถ่ายดีขอได้ผลรวยๆ
ยังไม่ได้ว่า
<laughs>
เรียกว่านำมานมัสการนะคะ ยังไม่ละลายเลย
หยุดวะหยุดพักก่อนวะ ฮะ